เฮ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมาโดนช่วยด้วยมันมาเยอะจังเลยมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เนี่ยไม่ได้เวลาสอบแล้วเนี่ยผมทำไม่เป็นเนี่ย จะร้องไห้อยากชิบหายเลย
นี่เดี๋ยวโทรมากดให้ดูนี่วุบยังมีอยู่วุบหายไปแล้วว้าวว้าวตกใจโอ้โหไอ้วี่ เฮ้ยไปด้วยคนว่ะวี่ วี่ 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 ว้าวเมื่อไหร่จะโตวะเนี่ย วี่ วี่วี่ วี่วี่
อ่า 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 อ่าเฮ้ย เอ้าเฮ้ยฝนตกนี่หว่าโอ้จบแล้วออกไปเล่นสักหน่อยโถเอ้ย ก็ปล่อยเข้ามาฝนมันตก อ้าว กูอยู่ที่ไหนเนี่ยบอกกูไปทีมนุษย์กูอยากตายอ่ะ
เนี่ยไม่เคยเห็นควายกินหญ้าไงมองจังเลย
เฮ้ยเพิ่งเข้าป่าข้างล่างเว้ยโอ้โหเพลงเมทัลมันเข้าเส้นเลือดมันต้องกระโดดแล้วว้าย่าย่าโอ้ยมันเว้ยว้าวพังแม่งเลยกูอยากออกไปเล่น
เอ้ย3 2 1ออกตัวไปแล้ว เชื่อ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 
แบบนี้ต้องใส่เพลงมันๆหน่อยแล้ว
เยอะเยอะเยอะโยกมันโยกมันโยกไปโยกไปกูไม่ได้โยกกูแค่จ้าวไอ้มนุษย์ไอ้เวท เฮ้ยเจอกล้องจุ๊ม เอ้าเฮ้ย ใครมาตั้งกล้องในตรงนี้วะเนี่ย ในดมนี้
Hi, baby.
แกอย่าได้ลี้บังอาจมาแตะคนของฉัน
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเพลงแม่งมันเกินเพื่อนเอามาเลยจัดสักเพลงดิเย้ย่า
เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมขออนุญาตเลยเหนื่อยละอันมานานทั้งวันแล้วเฮ้ย
เฮ้ย I am Spider Cat ย่า โอ้ยเมาตาไหลช่วงนี้หิวข้าวเฮ้ยเจอใครง่ำเฮ้ยเช้านี้อากาศสดใสเว้ยไปเรื่อยๆดีกว่าต้องเดินแบบกูดิโอ้โหแกโอ้โหดีแต่บ้าง
เอ้ยเพื่อนกูเมาเอ้ย40 ดีกรีเป็นของดีจริงๆเอ้ยไม่ไหวแล้วยืนหลับเลยเนี่ยเอ้ยเย็นขาอย่างเงี้ยเยอะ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 เช็คแช็คสับซ้ายขวานี่เนี่ยนี่เนี่ย สับขาหยอก
เฮ้ยทำไมต้องเรียนแบบกันด้วยก็แค่เป็นหมาเหมือนกันนะ เลียนแบบนักมากใช่ไหมมันไส้
กัดไข่แม่งเลย
เฮ้ยโอ้เสียล้มลงนี่คนประคองนะคะโอ้โหสวยมากเลย ตบมือตบมือตบมือ
เฮ้ยได้กินหมาแถวนี้ แกหรือเปล่าฮะ ดมแบบ นะมีอะไรไม่มีมันนอนต่อเนี่ยนี่แกไปขโมยปลาทูแม่สีนวลของฉันมาหรือเปล่า
ก็ใช่แล้วจะทำไม
แกโดนดีแน่
O galo virou cobrador hoje. Cadê o galo? O galo você virou cobrador hoje.
Das antigas, pra matar a saudade. Só. Olha lá, 127 lá já na prontidão já aqui, ó. É pra Neópolis, Japoatã, Santana e Saúde. Vamos embora, gente, vamos embora.
เอ้าเฮ้ยวันนี้วันเกิดเจ้านายกูโอ้ยดีใจด้วยครับเจ้านายโอ้โห ปีนี้ก็ปีที่12แล้วสินะโอ้ดีใจด้วยครับเจ้านาย โอ้ยไม่ไหวแล้ว เค้กมันน่ากินจริงเลยขออนุญาตแล้วกันนะครับงำไปละแม่งเอ้ย
รอตั้งนานแล้วไม่กลัวกูสิออกมานี่กูจะกินไอศครีมวัวไม่ให้กูเลยกูหิวไม่ไหวแล้ว กัดแม่งขาหมา
เฮ้ยขนมเว้ยขนมขนมเฮ้ยขนมแล้วขนมแล้วเฮ้ยอะไรนะ อะไม่มีแม่งเฮ้ยระบายหน่อยเฮ้ย เอ้ยนั่นอะไร อ่ะ งำเอ้ย
เปรี้ยวชิบหายเลย เฮ้ย ยศนี่คือการปล้นมีเงินทั้งหมดสมเท่าไหร่ไปเอาเงินมา เร็ว มึงไปเอาเงินมา
เนี่ยไหนเขาก็ทำพิธีอยู่แล้วขออนุญาตเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วกลิ่นไม่เชียงหอมงำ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 
ละ ไปดีกว่า หนีรีบเพ่นก่อนเดี๋ยวเขาจะเห็น บ๊ายบาย
เฮ้ย
ช่วยกูด้วย
พี่ครับทางไปทางไหนครับ
ตกใจ
ทางจะกลับไปสุขุมวิทไปไงครับ
โอ้โคตรเท่เลยว้าวโอ้โหว้าวไหนโชว์สเต็ปยกเอวหน่อยอาจารย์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  นี่แม่บอกใช่ไหมว่าอย่าทำอย่างนั้นน่ะมันไม่ดีเข้าใจไหม
ไม่ไหวแล้วติดบนเลย
เจ้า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 ประตูเฮ้ยประตูมึงท้าทายกู โดนกูแน่ มันจะหนีไปไหนเฮ้ยจ้า
ปิดตามองไม่เห็นปิดตาเร็วมองไม่เห็น
เฮ้ยกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ไงมันโคตรขึ้นมาวะเนี่ยแม่งรู้จักแบบกระลาเทศะก็ลงไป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 
ใครมันขุดลงมาวะกูสาขุดขึ้น มึงนี่เอง